เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาทำความเข้าใจเรื่องเซตจำกัดแล้วก็เซตอนันต์กันนะครับมันก็เป็นสองชนิดที่เป็นประเภทของไอ้เจ้าเซตนี่แหละนะมันจะมีแค่สองอันเนี้ยนะครับทำความเข้าใจง่ายๆก่อนเซตจำกัดก็หมายถึงสมาชิกเนี่ย มีอยู่อย่างจำกัดสามารถระบุได้ทุกตัวก็ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นห้องนักเรียนของน้องอ่ะเราสามารถระบุเพื่อนเราได้ทุกคนมี ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบคนอะไรแบบนี้นะครับแล้วส่วนเซตอนันต์ล่ะเซตอนันต์ก็คือมีจำนวนสมาชิกได้เยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเลยนั่นก็คือเซตอนันต์แค่นั้นเองนะครับอ่ะสำหรับแบบฝึกหัดในข้อนี้เขาก็ถามว่าเซตต่อไปนี้เนี่ยในข้อใดเป็นเซตจำกัดและก็ข้อใดเป็นเซตอนันต์นะครับไปดูข้อที่ หกจุดหนึ่ง กันเลยนะสำหรับข้อที่ หกจุดหนึ่ง เขาบอกว่า x โดยที่ x เนี่ยเป็นจำนวนคู่นะครับจำนวนคู่เนาะนะครับอันนี้เป็นการเขียนแบบ เอ่อบอกเงื่อนไขนะครับน้องเอาไอ้เจ้าแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยลองมาแจงสมาชิกก่อนว่าเฮ้ยเราสามารถแจงสมาชิกได้แบบจำกัดคือระบุได้ทุกตัวหรือแบบไม่จำกัดเลยคือโอ้โหมันมีเยอะแยะมากมายเลยอะไรแบบนี้แค่นั้นเองนะครับถ้าน้องแจงได้ปุ๊บก็จบแล้วง่ายๆนะครับหลักการของการทำแบบฝึกหัด นะข้อที่ หกจุดหนึ่ง x เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมอ่าต้องการแบบนี้ปุ๊บเราก็แจงไปเลยครับปั๊บได้อะไรอ่ะเพราะฉะนั้น x นะครับอ่ามันก็จะเป็นเซตของเลขอันนี้แจงเนาะเอาแค่จำนวนคู่บวกอย่างเดียวก็พอมีเลขอะไรบ้างอ่ะมีเลขสองครับมีเลขสี่ครับเลขหกแล้วก็แปด สิบ สิบสอง สิบสี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไม่ใช่สุดแค่แปดนะไปได้อีกงั้นมันไปได้อีกเรื่อยๆเนี่ยเราแดดแดดแดดไปครับสามจุดเลยปุ๊บแบบนี้ นะครับงั้นการที่มันแดดแดดแดดไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดมันก็จัดเป็นเซตอนันต์นั่นเองนะครับงั้นข้อแรกนี้เป็น เซตอนันต์นี่แค่นี้เองนะครับจบแล้วอันนี้ก็คือคำตอบของข้อที่ หกจุดหนึ่ง ง่ายๆนะครับไปดูข้อ หกจุดสอง กันบ้าง หกจุดสอง เนี่ยมันเป็นเซตของอันนี้แจงสมาชิกมาให้ว่าในเซตนี้นะมีหนึ่ง สอง สามเฮ้ยมีแดดแดดแดดเหมือนกันงั้นต้องเป็นอนันต์แน่เลยอ่าดูดีๆดูดีๆเขาแดดแดดแดดก็จริงแต่มันมีจุดสุดท้ายครับคือจุดสุดท้ายอ่ะจำนวนสุดท้ายอ่ะคือร้อยหนึ่งนะแต่แต่ไม่ได้บอกนะว่าเวลาจุดสุดท้ายแล้วมันจะเป็นเอ่อเป็นประเภทไหนอย่างเดียวนะครับมันเป็นได้ทั้งสองอย่างนะอยู่ที่ว่าไอ้เจ้ารูปแบบความสัมพันธ์ของไอ้เจ้าจำนวนเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับซึ่งรูปแบบความสัมพันธ์ของข้อมูลในไอ้เจ้าเซตในข้อ หกจุดสอง เนี่ยมันเป็นเลข หนึ่ง สอง สาม แสดงว่า universe ของมันคือจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับนั่นเองนะครับแล้วมันก็ไปเรื่อยๆครับถึงร้อยงั้นอันเนี้ยเราสามารถระบุได้แล้วว่าไอ้แดดแดดแดดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีพวกจำนวนเต็มบวกที่เหลือ สี่ ห้า หก สิบ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า จนถึง หนึ่งร้อย โอเคไหมงั้นถามว่าอันนี้เราเขียนได้ทุกตัวไหม เขียนได้ครับ เรารู้ได้ทุกตัวครับ งั้นจัดเป็นเซตจำกัดครับนะข้อนี้ก็จัดเป็นเซตจำกัด เพราะสามารถระบุสมาชิกได้ทุกตัว เก็ตไหมนะครับอ่างั้นถ้าเราสามารถระบุสมาชิกได้ตัวจัดเป็นเซตจำกัดไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อ หกจุดสาม ตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะครับ หกจุดสาม ก็เขียนแบบแจงสมาชิกมาคล้ายๆกับข้อที่เอ่อหนึ่งเอ้ยเขียนแบบ บอกเงื่อนไขมาเนาะคล้ายๆกับข้อ หกจุดหนึ่ง เลยนะครับ ให้น้องๆเหมือนเดิมครับ ลองเขียนแจงสมาชิกให้ได้ก่อน เราเรียนแบบฝึกหัดแรกๆมาแล้วนะ อันเนี้ยน้องก็ต้องเขียนแจงสมาชิกให้ได้นะครับ งั้นจากแบบบอกเงื่อนไขว่า x โดยที่ x เนี่ย เท่ากับหนึ่งส่วน n นะ โดยที่ n เนี่ย เป็นสมาชิกของ n เฮ้ย n อะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะพี่ อันเนี้ย n ตัวเล็ก อันนี้ n ตัวเล็กนะครับ ส่วนอันนี้ n ตัวใหญ่ n ตัวใหญ่เนี่ยหมายถึง natural number ก็คือจำนวนนับนะครับ จากแบบฝึกหัดแรกๆ เราก็เรียนกันมาแล้วว่าตัวอักษรแต่ละตัวเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะ งั้นจำนวนนับมีอะไรได้บ้าง อ่า เราจะไปเขียนแจงสมาชิกแล้ว งั้นอันนี้เราก็จะได้ว่า x ก็จะเท่ากับเซตของตัวแรกก็คือเลขหนึ่งอยู่ข้างบน ส่วนด้วย n อยู่ข้างล่างก็จำนวนนับตัวแรกคือเลขหนึ่งครับ เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ตัวถัดไปเป็นหนึ่งส่วนสองครับ แล้วก็หนึ่งส่วนสามครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนร้อย หนึ่งส่วนพัน หนึ่งส่วนล้าน หนึ่งส่วนล้านล้านล้านได้หมดเลย เพราะจำนวนนับอ่ะ มันเริ่มตั้งแต่เลขหนึ่งนี่แหละ แล้วมันนับไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ งั้นก็แดดแดดแดดไว้แค่นี้ พอมันไม่มีที่สิ้นสุด มันก็จัดเป็นเซตอนันต์โอเคป่ะนะครับ ก็คือมัน ไม่สามารถที่จะเขียนสมาชิกทุกตัวได้อะไรแบบนี้นะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยตัวอย่างสำหรับ สาม ข้อแรกในการ ทำความเข้าใจเรื่องเซตจำกัดแล้วก็เซตอนันต์นะ อ่ะถ้าน้องๆดูแล้วเข้าใจในสามข้อแรกแล้วนะครับ ข้อถัดๆไปเนี่ยน้องก็น่าจะทำเองได้แล้วนะ ก็ถ้ามันบอกเงื่อนไขอย่างที่บอกนะครับ น้องก็แจงเป็นสมาชิกให้ได้นะ ถ้าแจงได้ปั๊บก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ถ้าแจงได้ทุกตัวเป็นจำกัด ถ้าแจงทุกตัวไม่ได้ไม่สามารถแจงได้ก็เป็นอนันต์เองนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจจะรับชมทุกๆข้ออย่างละเอียดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็คงต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ มีตรงไหนไม่เข้าใจสอบถามพี่ได้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ